PNK Global 24.
ขึ้นมาแล้ว ก็ทักทายท่านผู้ชมก่อนดีกว่าครับ
พีเอ็นเคสวัสดีค่ะ
PNK สวัสดีครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับ พบกับเราสองคนนะครับในรายการ
เกษตรสนามเป้าช่วงการท่องเที่ยวนะคะ
ช่วงท่องเที่ยว ครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 6:30
เช้าๆเลยเจอแบบนี้ทุกๆวันอาทิตย์เลยค่ะ
เช้าๆแบบนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอาจารย์
จังหวัดเชียงรายครับ
เชียงราย
ครับ
เชียงรายนี่เวลามาเชียงรายต้องนึกถึงอะไรอาจารย์
เอาแบบสถานที่เที่ยวเหรอ
ไม่
เอาอากาศเหรอ เอาอะไร
ไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้โหคู่บ้านคู่เมืองเลยใช่ไหม
คุรันใช่ค่ะที่เราจะต้องมากราบอะไรเงี้ย
ก็ต้อง คิดถึงผู้ที่สร้างเมืองเชียงราย
อ๋อ
ฮะ
ใครเอ่ย
พ่อขุนเมงราย
พ่อคุณแมงลาย
หรือว่าบางคนก็จะเรียกพ่อขุนมังรายพญามังราย
ก็เรียกได้ทั้งสองชื่อแต่ว่าเป็น
ใช่ ว่าไม่ใช่ประเด็นหรอกเนาะ
และท่านก็พระองค์ท่านก็เป็นมหาราชด้วย
ใช่ครับ
<coughs>
พ่อขุนเมงรายมหาราช
ใช่ค่ะ
นะครับ สร้างทั้งเมืองเชียงรายเมืองเชียงใหม่ แล้วก็รวบรวมผู้คนในล้านนาให้เป็นหนึ่งเดียวกันครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยดีไหม
เดี๋ยวบอกก่อนว่าเราอยู่ที่วัดอะไร
ค่ะ วัดอะไรเอ่ย
วัดดอยงำเมือง
อ๋อ
ซึ่งตามประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นลูกชายของพ่อขุนเมงราย
ค่ะ ที่มาสร้างเอาไว้
ใช่ก็เป็นบุตรนะที่มาสร้างแล้วก็ได้นำอัฐิของท่านมาไว้ที่นี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับคนก็จะกราบไหว้ท่านก็มาที่วัดดอยงำเมืองหรือว่าไปที่ห้าแยกก็ได้
อ๋อ
อนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายห้าแยก
ค่ะโชคดีจังเลยที่เรามาได้ตามรอยพระองค์ด้วยนะคะ
ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราต้องไปพบกับคนที่
จะพาเราไป
ใช่เป็นคนพื้นที่ใช่ไหม
พาไปไหว้ อ๋อ ค่ะ
นะโอเคไปกันดีกว่าครับ
เมืองไทยเรานี้มีของดีมากมาย นี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงาม แผ่นดินแห่งเมืองสยาม ทุกคนก้าวหน้า
พี่นกครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงรายสู่กู่พ่อขุนเมงรายมหาราชนะคะ
เจ้า
ทางเหนือเขาเรียกว่ากู่
อ่า
ถ้าภาษาภาคกลางเขาเรียกสถูป
อ๋อที่นี่ใช่
อ๋อ
ที่
ไหมคะ
ก็คือที่เก็บอัฐิ
นี่ค่ะ
ที่เก็บอัฐิของพ่อขุน
นะครับ ของ เมง
ใช่
แมงลายมหาร
ราย
ค่ะ
ครับและตอน
าช
ค่ะ
นี้อยู่ที่วัดดอยงำเมืองนะครับ
ค่ะ
ประวัติยังไงอาจารย์
โอ้เห็นบอกเก่าแก่มากใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
700กว่าปี
ท่านมาเป็นยังไงคะที่นี่ประวัติเชียงรายกับพ่อขุนแมงลาย
ท่านสร้างเมืองเชียงรายค่ะ
อ๋อ
761 ปีประมาณ
อืมครับ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วจากเชียงรายก็เห็นบอกไปสร้าง
เมืองเชียงใหม่
เชียงใหม่อีก่
เชียงใหม
ค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนท่านน่ะจะรวบรวม
ใช่
ชาวล้านนา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะโอ้พูดแล้วขนลุก
ค่ะ
ให้เป็นหนึ่งเดียว
ให้เป็นหนึ่งเดียว <laughs>
โอ้ยขนลุก
ให้แบบเป็นลูกหลานหนึ่งเดียวเลยรักใคร่กลมเกลียว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เจริญทั้งสองที่เลยนะทั้งเชียงรายทั้งเชียงใหม่เนี่ย
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชัยภูมิดีมาก
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วที่นี่เนาะนอกจากมีสถูปแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ยังมีพระประธานสวยงามในโบสถ์ด้วยนะคะอาจารย์
ครับ สวยงาม เป็นพระปิดทอง
ค่ะ
นะครับแต่ห้ามไปปิดทองซ้ำนะใช่ไหมเขามีป้ายไว้ใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่
อ่า
ดูเก่าแก่มากแล้วสวยงามมากเลย
ใช่ สวยสวยงามสวยงาม
ค่ะ
นะคะ
จริงๆองค์ใหญ่มาก
ค่ะ
ค่ะ
นะสำหรับคนที่ นับถือพ่อขุนเมงรายหรืออยากจะมากราบไหว้ท่านอะไรอย่างนี้นะครับก็มาที่วัดดอยงำเมืองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นมัสการท่านเจ้าอาวาสครับ
ค่ะ
เจริญพรนะ
โอ้โชคดีจริงๆได้มาเจอท่านเจ้าอาวาส
ค่ะ พอดีเลย
ครับจะได้ถามประวัติของวัดนี้หนะครับ ความเป็นมายังไงครับ
วัดนี้เป็นวัด โบราณวัดเก่าวัดแก่ของเมืองเชียงรายวัดหนึ่ง
ค่ะ
ตามประวัติโบราณตามประวัติที่บันทึกไว้นี่ไม่ปรากฏหลักฐาน
ค่ะ
เป็นวัดที่มีมาตั้งแต่ในยุคของพ่อขุนเม็งรายมหาราช
อ
คือเมื่อก่อนหลังจากที่พ่อขุนเม็งรายมหาราชเนี่ยไปสร้างเมืองเชียงใหม่
ืม
ท่านเสด็จสวรรคตที่นั่นและลูกของท่านเนี่ยหลังจากที่ปลงพระศพแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พญาชัยสงครามโอรสของท่านก็นำอัฐิมาบรรจุไว้ที่นี่
ค่ะ
เพราะนั้นก็เลยสันนิษฐานว่าที่นี่อาจจะเป็น วัดในวังของเมืองเชียงรายเก่ามาก่อนก็ได้หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นโบราณสถานหรือว่าปูชนียสถานอย่างใดอย่างหนึ่งในเมืองเชียงรายคล้ายๆอย่างกับวัดพระแก้วกรุงเทพอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
อยู่ในตัวเมืองเชียงรายอันนี้วัดนี้เป็นวัด มงคลนามในเขตเมืองเชียงราย เขตเมืองชั้นในของเมืองเชียงรายในยุคก่อนนะยุคพ่อขุน
ค่ะ อื
จะมีอยู่ 12 วัด
ครับ
วัดงำเมืองนี่ก็เป็นวัดหนึ่ง หลังจากนั้นมาก็ทางเหนือนี่ ก็ล้มลุกคลุกคลานเนาะไปเป็นเมืองขึ้นของพม่าบ้างแล้วก็นี่มันก็เลย
ค่ะ
ขาดการบูรณะเป็นวัดร้างไป
อืม
อ๋อเป็นวัดร้าง
อ๋อแล้วก็มาบูรณะรุ่นใหม่นี้เกิดขึ้น
มา บูรณะนี่สองช่วงนะนักประวัติศาสตร์เขาว่าบูรณะช่วง 2,300 กว่าครั้งหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มาล้างช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอีก
อ๋อ
ครับ
บูรณะครั้งล่าสุดก็ 2495 2495 นี่ยัง มันก็เหลือแต่พระสถูปแล้วก็พระประธาน
ค่ะ อ๋อ
อืมพระประธานก็เก่าแก่
พระประธานเป็นปูนปั้นนั้นเก่าแก่ฮะ
เขา ก็มาบูรณะใหม่
แต่อันนั้น ใช่เพิ่งปิดทองใหม่
ค่ะ
สวยงามมากเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นศิลปะพื้นบ้านนี่แหละ
หลวงพ่อครับทำไมถึงชื่อวัดดอยงำเมืองครับ
งำเมืองเป็นภาษาทางเหนือแล้วงำนี่หมายถึงยื่นออกไปหรือคุ้มไปเนี่ย
อ๋อ
ยื่นให้ความร่มเย็นนะถึงเรียกว่างำไป
ค่ะ อ๋อ
เหมือนกับเรามีชายคาหรือระเบียงออกไปอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวกับพ่อขุนงำเมืองใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวพ่อขุนงำเมืองก็เป็นพระสหายของ
อ๋อ นั่นน่ะสิครับ
กับพ่อขุนเมงรายนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
ผมเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมถึง
วัด ถึงชื่องำเมือง
<laughs> ไปชื่อกษัตริย์อีกองค์หนึ่งก็ขอบคุณที่มาเล่าประวัติของวัดให้ผู้ชมฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
เราก็ไหว้กราบไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็
ไป
ไปอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
นะมาเชียงรายแล้วก็ไปให้รอบๆแล้วกันนะครับ
ใช่ใช่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ
โอเค ครับ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปกันครับ
ค่ะ
ท่องเที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมาย
พี่นกครับพามาที่ไหนนี่
ค่ะ ศาลหลักเมือง แ
ศาล
ค่ะ
ต่คนเชียงรายเรียกว่าสะดือเมือง
หลักเมือง
อ๋อมีศาลหลักเมืองไหมหรือว่าเขาเรียกสะดือเมืองกันหมด
อ๋อ สะดือเมือง
ไม่เขาเรียกศาลหลักเมืองแต่ที่นี่
อ๋อ
ศาลหลักเมืองแต่ที่นี่เชียงรายที่
จะมีที่เชียงรายเนี่ยแหละ
ค่ะเขาจะเรียกสะดือเมือง
เดียว สะดือเมือง
แล้วแปลกกว่าที่อื่นนะเพราะที่อื่นเนี่ยศาลหลักเมืองจะมีแค่ต้นสองต้นใช่ไหมมีต้นเก่าต้นใหม่
ค่ะ ต้น ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่นี่มีกี่ต้นนะพี่
108ค่ะ
โอ้โห
108 ต้น
ค่ะ
เขามี108ต้นนี่คืออะไรเขาเลียนแบบอะไรมา
จักรวาล
อืม
จักรวาล
จักรวาลตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุดอยจอมทองอ่ะ
ที่เชียงราย
แล้ว
ที่เชียงราย
นี่เอง
ครับ
อยู่ใจกลางเมืองเนี่ยค่ะ
นะคะ
ครับ
ไม่ไกล
เห็นบอกว่ามีประวัติเกี่ยวกับพ่อขุนเมงรายด้วย
ที่เราเคยอ่านประวัติช้างของพ่อขุนแมง
ค่ะ
อ๋อหลุดมาใช่ไหมแล้วท่านมา
ราย หลุดมา
ค่ะ
ตาม
ค่ะ
ใช่ในประวัติศาสตร์อ่ะ
อืม ครับพอท่านมาตามแล้วก็มาถึงเนินเนี้ยดอยเนี้ย
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วท่านคงเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นชัยภูมิที่สวยงาม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตั้งเมืองเชียงรายขึ้นมา
จนเป็นโอ้โหเชียงรายเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ใช่
เชียงใหม่ก็เจริญรุ่งเรืองนะคะที่
ใช่ ครับ
พ่อขุนท่านเนาะได้สร้างเมืองเอาไว้
ครับ
มาเชียงรายต้องมาไหว้สะดือเมือง
ค่ะ
ครับ
ค่ะไหว้ศาลหลักเมืองจะทำอะไรทำกิจการค้าทำอะไรอย่างเงี้ยขอความเป็นสิริมงคลนะฮะ
ครับ ครับ
ขอพลังอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยไหมอาจารย์
ค่ะ
ดีครับ
ดีเลยค่ะ
นะคะได้ไปชาร์จพลัง
ไปรับพลังกัน
ค่ะ
เต็มๆเลยค่ะไปด้วยกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างมาเชียงราย
โอ้โห
ได้ไปไหว้
ได้ไหว้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มา
ศาลหลักเมืองสะดือเมือง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไหว้พ่อขุนเมงรายด้วย
ใช่ปลื้มใจปิติมากๆเลยที่แบบมาตามรอยเนาะ
ครับ อืม ครับ
พ่อขุนแมงลายในวันนี้
ครับ อืม
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดแล้วใช่ไหมอาจารย์
โอ้ หมดแล้วแหมวันนี้เช็คเวลาเองเลยนะ
ใช่โอ้โห
<laughs>
ค่ะ
วันนี้ท้ายรายการต้องแจกเหมือนเดิมแจกอะไรดีครับ
ค่ะ โปรไบโอติกค่ะ
อ๋อดีกับสุขภาพ
กินแล้วสวยกินแล้วหล่อเนาะ
นี่นะโอเคกี่รางวัลครับ
ใช่ 2 รางวัลด้วยกันค่ะ
2 รางวัลนะครับถ้างั้นเข้าคำถามกันเลยดีกว่า
ค่ะ
คำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่าวัดที่มีอัฐิของพ่อขุนเมงรายหรือพ่อขุนมังรายนะครับ
ค่ะ
ชื่อวัดอะไรครับ
ข้อที่1เลยค่ะ
ครับ
จำได้แม่นมากเพราะว่าเจอหลวงพ่อท่านพูดให้ฟัง
อืม อืม
วัดดอยงำเมืองค่ะข้อที่1ค่ะ
วัดดอยงำเมืองใช่นะ
ใช่
จำง่ายๆมาทางเหนือมันก็ต้องวัดดอยตุง
วัดดอยตุง วัดดอยตุงนู่นเลยนะขึ้นไปนู่น
ไหนอย่าไปบอกเขาสิ
<laughs> เยอะมากเลยนะอาจารย์อยู่ในวัดนะเนี่ย <laughs> โอเค
ชวนคำถามอีกทีนะครับวัดที่
ค่ะ
บรรจุอัฐิของพ่อขุนเมงรายชื่อว่าวัดอะไรครับข้อ1
ค่ะ วัดดอยงำเมืองค่ะ
ข้อ2วัดดอยตุงครับรีบตอบมาทาง
ค่ะ
Facebook ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับแล้วรับไปเลยโปรไบโอติก2รางวัลวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนผมประดินทุครับ
ค่ะ ค่ะ รัชนีมหานิยมค่ะ
ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ
ค่ะเจอกันนะคะ
บ๊ายบายครับ